หลบหลบหลบ
มันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ
shelter
อะไรวะทำไมมันเยอะเองวะ
คือไอเนี่ยเหมือน Game ยิงเป้าอ่ะในแบบในงานวัดอ่ะ
พวกคุณเชื่อไหมครับว่าคือผมไม่ได้นอนเป็นคนผมเองเนี่ยที่ไม่ได้นอน
ไม่น่า
เขาก็ไม่ได้นอน
ไข่ดาวมึงไม่ได้นอนเอง
โอ้ย
จะนอนได้ไงปัดทั้งคืนเลยโอ้
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
แม็กมาคีม
แม็กมาคิวโดนแม็กมาคีม
ไอเฮียเหมือนบูชายันอะไรสักอย่าง
ไม่มีบล็อกเลยวะ
ลัทธิอะไรวะเนี่ย
แม็กมาครีม drop magma cube
ฮะ
ไอพี่ตา
แม็กมา
อะไรนะ
ดอกแม็กมาครีม
อะไรไก
ไหนเฮ้ย
เมื่อกี้เรียกทำไมอ่ะ
เฮ้ยเสียงแก๊สเสียงแก๊สเสียงแก๊ส
ความเหลี่ยม
ลงคลิปปุ๊บเฮียจะพักเป็นคน
เหมือน
ประตูปะ
เหมือน
ใคร
เนี่ยคลิป
แม่งเหมือนคลิปเขาเป็นเบื้องหลังของทุกคนอะ
คลิปหยาบมันติดเหลืองไงคลิปเราไม่ติดเหลืองเราบินเลย
ไม่เดี๋ยวพี่พลอยก็นี่ไงพี่พลอยพี่พลอยคัดตอนต้นแม่งเลยทิ้งเลย
เออตัดแม่งเลยไปอีกทีไปโผล่นู่นแล้วอะไรเงี้ย
นี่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 
อีรัชชัยมาเสร็จ
ลงเบส
อะไรวะเนี่ย
ตกปลา
แม็กมาคิว
นี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แม่งเหมือนตอนเปิดซีซั่นเป๊ะๆเลย
อะไรวะ
พี่เงี้พี่เงี้
อะไรวะฮะ
พี่เงี้
ว่า
พร้อมแล้วพี่
แม็กมาคิวโดนแม็กมาคีมแม็กมาคิวโดนแม็กมาคีมแม็กมาคิวโดนแม็กมาคีม
แล้วก็พลิกรถเอาสลอก
พลิกรถ
ครับ
โอ๊ย
งั้นก็ตามมาเลยครับตามผมมาเลยนี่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 ตามมา
เขาเรียกว่าเป็นการแบบ
ทำไมครูดุจังวะ
test กัน
ทำไมทางมันอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาวะโอ้โหไกลจัด
เป็นไรนะหมอเป็นไรนะหมอขออีกรอบเมื่อกี้เข้าประตูวาร์ปมาไม่ได้ยิน
โอ้ยเฮียตกใจ
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
หมอเป็นไรนะเมื่อกี้เข้าประตูวาร์ปมาก่อนไม่ได้ยิน
กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ฟ้าฟ้าได้แค่สามคนใช่ไหมฟ้า
สี่สี่
สี่เนาะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยว
โอเคครับเราจะลง
ไม่เป็นไรครับผมรอผมรอซื้อปีกเอาครับ
กัน
เฮ้ยผม
ใช่ครับรอรอซื้อปีกครับรอซื้อปีก
ขุด dripstone ไปใส่กรแป๊บ
คุณซี อี โอครับคุณซี อี โอครับ
ครับผม
ผมเตรียมของชิ้นหนึ่งมาครับผม
คืออะไรครับ
เพื่อสำหรับการล่ามังกรในวันนี้
คืออะไรครับ
อะไร
ปลาย่าง
ฮะ
เฮ้ย
อ่ะ
ฮะ
เอ้าไม่ใช่
โล Inventory ว่ะเค
ดูดิดูดิดูดินี่นี่ก็มี
เฮ้ย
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 ทำไมมันนัดกันก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ใครมันโยนใครมันโยนแซลมอนมา
เซิร์ฟเวอร์นี้มีมา
เดี๋ยวมาล่อน
มีมันปลาเผา
ฮะ
มังกรมาแข่งตายได้ผมเอา powder snow มา
ระวังตก
โอ้ย
มันมันบินชนมันก็ลบบล็อกมันแล้ว
โอเคสามสองไป
ไป
เฮ้ยอย่าตีกัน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 
ถ้าตีกันนี่
ขึ้นก่อนเลยไป
โอเคครับใครจะตีมังกรนะครับตามสบายนะครับ
เอาเลย
เอายังยัง
โอ้โห
มาแล้ว
ไปเลย let's go
โอ้
Let's go
โอ้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ตักเลยตักเลยโอ้ทุกคน
ทุกคน
ทุกคน คือคือมาแล้วไม่ได้ไม่ได้เอาธนูมา
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยของฟรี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 ไปเงียบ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 
เราไม่ตีมังกรเราไม่ตี
ใครใครมีกล้อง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 
เงียบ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 
ไหนกล้องไหนกล้อง
เก็บเลย
ใครมีกล้องใครมีกล้อง
กล้องไปทำอะไรวะ
อ่ะส่องไอ้นี่เอา advancement
เอ้ยผมมีกล้องเหลือผมมีกล้องเหลือใครเอากล้องไหม
กล้องมากล้องมา
อยากได้อยากได้ไหน
มังกรฆ่ายังไง
ยืมหน่อยครับยืมหน่อย
เล่นไม่เป็น
แป๊บนึงเอามาส่องกันดิโอ้
ไหน
โอเคเอาไปเอาไปไปส่งต่อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยทำไมมันตีแรงจังวะ
เฮ้ยอารีนาเดี๋ยวไปช่วยมีถังน้ำมีถังน้ำเอาเอามีกันด้วย
เอาเอาเอา
มันมันมัน
Enderman ตีโคตรเร็วเอ้ยตีโคตรไวเลยเอ้ยไม่ตีโคตรแรงโอ้
ต่อบล็อกต่อบล็อก
ผมโดน Enderman ตีอ้าฮู
เฮ้ย
เสียงได้แมนดังมาก
กาย
โอเค
ช่วยกาย
หมดยังหมดยังหมดยัง
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด
เล่นดุนเล่นดุนแลนบูน
ไปแล้ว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  ทุกคนเชื่อไหมผมสามารถต่อด้วย
ทุกคนเก็บ achievement ส่อง
ทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์
ยังครับผมยังไม่ได้เก็บครับ
ในในคาตาคาตาอยู่ในคาตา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 
เขาใช้ใช้บล็อกเหล็กต่อเลยเหรอคุณดูมีคุณดูเป็นนายทุนนะครับเนี่ย
คาตาอยู่ไหนวะ
รวยรวยรวย
ทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์ทั้งนั้นอ้าวตัวนี้ระเบิดไปแล้วนี่หว่า
อยู่ไหน
อ๋อฉันได้ยินเสียงของนาย
เฮ้ยใครอยากได้ขวดไหมใครอยากได้ขวดใครอยากได้ขวด
ขวดไม่ต้องการกูอยาก
เก็บมาแล้ว แต่มันมันไม่ปล่อยไปเลยอ่ะ
อยู่ไหนวะอันนี้ไง
ผมมีขวดอีกประมาณสอง
โอเค
stack อะ
ครับ
สาม stack
ครับ
เราดูค่ากันชิวมากเลยเนาะในขณะที่ Ender Dragon เลือดยังไม่ลดเรา
ครบหรือยังครับกบอ่าผมว่าน่าจะครบแล้วล่ะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วครบทุกฝั่งแล้วเริ่ม
หมดแล้ว
อ้าวเหรอ
เอาได้ได้เวลายิง
ตีหมดแล้วเหรอ
เอาไปมาไล่กูสองตัวเลยอะชิบหายแล้วกูจะตาย
เอ้าหมอหมออยู่ไหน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 
Enderman มันไล่เฉย
อ้าวนั่นมันกายนี่หว่า
ครับใจเย็นก่อน
ยิงมัน
วันนี้เราทำฟาร์ม Enderman คืออะไรวะเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เย็นไว้นะวัยรุ่นต่อบล็อกแป๊บ
ผมมีเบ็ดลงมา Ender Dragon
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงเหลืออัน
เกี่ยวไม่ได้ไม่ใช่
โอ้โหสูงมากย้อยได้ปะยิงให้มันย้อย
ไม่ไม่ถึงย้อยไม่ถึง
ลักกี้ไม่ลักกี้
ไม่นะลักกี้กี้
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าไล่ใครวะไล่ลักกี้เหรอ
ใช่ไลกี้ไลกี้
โอ้
โหแล้วดาบกูดาบสมัยโหเบาขึ้น
น่ากลัว
แต่กลัวจริง
ลูกนูสโลเนนะ
ระหว่างยิงโดนคาตากับยิงโดนไอ้นี่คริสตัลอะไรจะโดนก่อนเฮ้ยเกิดโดนคาตาแล้วเมื่อกี้
เดินการตัดจริงจัง
ลุมยิงเข้าไป
เอ้า
ยิงอยู่ไม่มีธนู
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังรอยระวังรอย
เออระวังรอยนะไปแล้วกูหนีกัน
มันไม่ใช่ว่าต้องตีข้างหน้าหรอวะ
มันตีข้างๆได้ไม่ใช่เหรอ
โดนมังกร
ตีข้างๆมันโดนมันโดนโดนปีกโดนปีก
เก็บยาเก็บยา
เก็บมิ้นเก็บมิ้น
เก็บยาเก็บยา
ปิ้ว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 ตาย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 
เอ้าตัวแตกเรียบร้อย
ลักกี้ขอยืมธนูหน่อยนะลักกี้
นอนเตียง
ยืมธนูเฉย
จิตนารมณ์ลักกี้เดี๋ยว
แล้วประเด็นคือมันไม่ได้ยินด้วยนะ มันไปเกิดใหม่
ใช่
ไปนะ
เออว่ะ
ไปอีเซไก
ลืมให้ save เตียงนี่ว่ะ
ใช่ไม่มีใครำไปแต่กูมีเตียง
เราไม่ได้ craft เตียงมาด้วยซ้
เจตนารมณ์ลักกี้เดี๋ยวเรา
ขนแก่อยู่
สานต่อ
แต่เตียงมันนอนที่นี่ไม่ได้
ก็ก็วางฆ่ามังกร
เราต้องรอลักกี้มาปะ
บินไปไก่ฟ้าแล้ว
เอ้ยเลี้ยงมังกรไปก่อนดิเลี้ยง
เออเราต้องรอลักกี้มาไหม
เก็บเก็บไอ้นี่มันก่อนเก็บไอ้ dragon breath อะ
ไม่ได้เก็บ
ได้ได้ได้
อ่ะลักกี้เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ให้นะรู้
เลี้ยงเลี้ยงกันน้อยก่อน
รู้นะไม่ได้ยินใครมีไม้บ้างอ่ะ
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ต้องบอกให้ลักกี้มาก่อน
ตรงนี้บีตรงนี้บีตรงนี้
มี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 
พี่ผมจะบอกว่าผมทำทะเลเล่นๆ
ผมขอผมขอขวดสักอันได้ไหมครับอยากเก็บ advance
อันนี้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่ตาพี่ตาพี่ตา
เอาเอาของลักกี้ไปเก็บกล่องเอาไว้ไกลๆหน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันโฉบหายไปปะ
ก่อนมันเงียบหายไปตอนจะผมจะบอกว่าตรงตรงทางมาเรามีทะเลนะครับไปหลบ Enderman ตรงนั้นได้
ตามนั้น
ทะเลเหรอ
ทะเล
ทะเล
ทะเลใช่แล้วทะเล
ของลักกี้อยู่ในตู้หนูนะเอากล่องไปวางไว้ตรงไหนดิ
กล่องนี้กล่องนี้
จะไว้ตรงนั้นเหรอ
เออก็ก็ห่างกันตรงนั้นอยู่อะก็น่าจะไม่โดนหรอก
เรามีนี่
ใครมี ender pearl บ้างจะเอามา craft ไปนี่เอามา
ผมมีผมมี
เก้า
เอาหมอไป
หนูใส่เอาไว้ตรงนั้นเอ้านั่นเป็นชุดลักกี้ที่ไหน
มันบินลงมาแล้วมันบินลงมาแล้ว
มันไม่เห็นพ่น
เดี๋ยวค่อยก็ได้เก็บไอ้นี่ไปก่อน
เก็บเก็บ breed ไปก่อนอย่าเพิ่ง
เก็บ breed ไป
เฮ้ยใครยิง
มันพ่นแล้ว
ไอ้กายอย่ายิง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่า
เฮ้ยมันพ่นแล้วมันพ่นแล้วเก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 
ไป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 
เดี๋ยวนะมันมีอะไรแปลกๆไอ้นุ้ยกับไอ้ลักกี้ฮะไอ้ไอ้นุ้ยกับลุงเบสหาย
อ่านพี่นุ้ยลุงเบสไอ้ฟ้าไปเอาปีกแล้วครับ
โอ้ my god
เขาเขาทะยานไปแล้ว
เฮ้ย ender pearl ไม่พอใครมี
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
Enderman แบบ Ender Pearl Enderman แบบ Ender Pearl
ใครใครยังไม่ได้เก็บ advancement บ้างครับ
โอ้ยน้องจะตายแล้วน่ะ Ender
เอาเอาขวดไปครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับผิด
Enderman แบบ
เอาเอาไอ้นี่ไม่พอ blaze rod ไม่พอมีใครเอามาปะ
ผมมาผมมีขวดผมมีขวดเอาหมายถึงอะไร
ไม่ไม่จะเอา blaze blaze rod ทำไอ้นี่ไอ้คิตตันอะไม่พอว่ะเล่นได้ตัวเดียว
ทุกคนจะบอกว่าหนูเข้าใกล้มังกรไม่ได้เพราะว่าถ้ามันตีหนูแล้วสะท้อนมันตัวมันแตกเนี่ย
เออแล้วลักกี้มายัง
ถอดเกาะพี่
อุ้ยทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะถ้าถอดเกาะ
ใช่
เฮ้ยทำไมเหลือแค่นั้น
ก็คือมันโดนตีทีเดียวคือหายอะตอนเนี้ย
ใช่
ภารกิจเลี้ยงมังกร
มีมีใครยังไม่มีใครยังไม่ได้ไอนีดมินไหมครับ
ลักกี้ปะ
ลักกี้ได้แล้ว
เอ้ยโดนโดนโดน
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำหมอหมอหมอ
มาแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ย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 
อ่ะ
เอ้า
เออ
เอาดอกอีไลท่าด้วย
กูเพิ่งเดินมาตายแล้วไอ้สัตว์เจ็ดแม่ได้นะ
หุย
อะไรวะ
นี่
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
นี่ นี่ถ้าไม่ห้ามไว้นี่ ลักกี้น่าจะมาไม่ทัน
เอาเวลก็ได้วะ
อากี้ทำไม่ได้แล้วนี่หว่าเออ
เอาเวลก็ได้วะ
เอากูตายแย่งต่อหน้ากูอีก
ทำไมเราขนาดนี้
โอ้
ของอยู่ตรงนู้นนะลักกี้อยู่ในกล่อง
เก็บน้ำเก็บน้ำนี่มีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ infinity ไปแล้ว
เอาแล้ววางไงเนี่ยวาง
ใครวางน้ำเนี่ย
กันนะกันได้ไหม
กันได้กันน้ำเอา
ไม่น่าได้มั้ง
กันได้กันน้ำเฮ้ยไข่มังกือ
เอาหายไปแล้ว
วะ
วางกลับโลก
อยู่นี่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 
เฮ้ยอย่าไหลลงประตู
อยู่นี่อยู่นี่
ทำไมเราไม่ใช้นี้วะทำไมเราไม่ใช้ light block กันนะหมอ
ปอปอ
กันไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมันมันกันได้นะ ถ้ามันไม่ใช่บล็อกเต็มอ่ะ
อย่าตีนะเว้ย
ของยังไม่พร้อมเลย
บล็อกกันให้
ใจเย็นดิ
เฮ้ยใคร
ผมไม่ได้มีที่ขุด
ฮิวฮิวเลือดกินข้าวอะไรเรียบร้อยครับผม
เย้
เลือดไม่ลดเลยจ้า
อ้าวทำไม
ออกมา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 
ประวัติประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ออกมา
เมื่อกี้ลักกี้บอกว่าไงล่ะนะ
กูไม่มีของเฮียเลยเลยฮัลโหล
ลักกี้ขอ
ลักกี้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 
ตรงนั้นเดี๋ยวรู้เรื่อง
ลักกี้อาธนูไหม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวธนูเอง
อยู่ใกล้น้ำดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่มีอยู่หก stack เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
จะหายทุกครั้ง
แล้วทำไมน้ำใครเขาวางน้ำ
ไอ้กาย
infinity อยู่เนี่ย
มึงจะสร้าง
ลักกี้ลักกี้ลักกี้ได้นี่ยังอ่ะลักกี้ได้ไอไออาชีพ advancement ในนั้นยังมินอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้คลิปไอ้วัน
มินคืออะไร
เอาไป
โอ้ยเหี้ยเกือบ
เออมินคืออะไร
เก็บลมหายใจมังกร
อ๋อได้แล้ว
นี่อย่างแม่น
เอาเหรอ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้เลยตรงหน้าเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เก็บเลยเก็บเก็บกูได้แต่น้ำ what the fuck กูไม่ได้มีเลย
ได้แต่น้ำเหมือนกัน
ตักน้ำ
รานี่ตักอันนี้ตักอันนี้
อันนี้ยิงไปแล้วใช่ไหม
ตักด้วยตักด้วย
ยิงยิงแล้วยิงแล้ว
เอาได้
ทำไมมันได้แต่ทำไมมีแต่น้ำมาเหรอ
I need some water
เฮ้ยมีใครมีไอ้นี่ไหมเนี่ย blaze rod ไหมเนี่ยไม่มีแล้วเหรอ
มีคนพกด้วยเหรอลุงนั่นแหละ
ไม่เมื่อกี้กูพกมาแต่มันไม่พอมันต้องใช้อีกอีกอีกสองอันนะ
อ้าวบรูอัพ
มีอะไรนะ
ไม่
เอ่อไอเนี่ยไอ blaze powder
blaze powder ว่ามันใช้ blaze powder ด้วยเหรอเนี่ย
ตรงไหนวะ
กูจะบอกว่า
กูก็โดน
กูจะบอกว่าที่ดี
หลังกล้อง
ที่ดีอย่าตายทุกคนนี่เหี้ยกูเหงามากเลยกว่าจะเดินมาถึงเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เหงาจริงๆกว่ากูจะเดินมาถึงขอร้องอย่าตาย
หลังกล้อง
ดาบดาบใครเนี่ยดาบนี้เหรอ
ปันแหละมั้ง
เออของของปันของปัน
แล้วประเด็นคือเดินไกลสัตว์เลยอย่าตายขอร้อง
โคตรวุ่นวาย
ทำไมชีวิตเศร้าจัง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
โดนระเบิดตายเหรอ
มันแบบว่าแบบมึงรู้ไหมว่าแบบกว่าจะเดินมาได้กูเงียบมากเลยเนี่ยแบบ
พี่ใช้ธนูอะไรอยู่อะ
ชีวิตสงบ
อะไร
ใช้ธนูอะไร
ธนูเทพตัวเอง
หมดแล้วหมดแล้วหมด
จิ๋ว
ดีไม่หายอันนี้อันนี้เป็นธนูที่เทพ
นี่มันทะเลทะเลแท้จริง
ของเทพที่มีดีที่สุดใช่ไหมเนี่ย
ทะเลใน The End เว้ย
โอ้อีไลต้าใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มลงเริ่มลงเริ่มลงมังกรลงมังกรลง
ดีดูดีดู
เลต้าปอปอปะ
ใช่
มังกรมังกรประทับที่มังกรประทับที่มังกรประทับที่
มึงรีบอะไรนักหนาวะมังกร
เราเราต้องรออย่างงี้มาป่ะวะ
ลืมยิงมังกรเลย
ฆ่ามัน
กำลังสงสัยอยู่ต้องรออย่างงี้มา
เสียงโคตรดัง
รอไหมตัวสองแล้วไม่ต้องรอหรอกเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็เก็บปีกไหมอ่ะ
เออว่ะเอ๊ะแต่แต่แต่ตัวมันแตกปีกอยู่ที่ใครอ่ะ
มันเป็นอาถรรพ์
ปีก drop อยู่ตรงนู้นอ่ะปีก drop อยู่ตรงนู้นนะผมไปเก็บปีก
อยู่ในกล่องเปล่าวะ
เอ้ยไซมอนปีก
ไปกัน
ไหนอ่ะเฮ้ยมาแล้วเวลเต็มเลยไหนปีกวะ
อยู่นี่ไม่เก็บแล้ว
ปีกไม่ดอกเข้ากูเลยวะฮัลโหล
ผมไม่เห็นปีกเลย
ปีกมัน drop ตรงที่ตรงที่ไอ Ender Dragon ตายลง
ก็นั่นแหละ
ก็
เลเวล
เงียบกิ๊บคนได้ปีกคนได้ปีกเงียบเลยอ่ะใครอ่ะ
เกินไปนี่ไงไซมอนนี่ไง
ไอ้ไรไลต้าใครเนี่ย
ตรงจุดที่มันตายตอนแรกเลย
ไอไรท่าตอนแรกมันเป็นไอ้นี่มันเป็นของใช่ของไอ้งี้
โอเคโอเคผมเก็บมาแล้ว
มันมีอยู่สองอันนะตอนนี้ที่ drop แล้วอ่ะ
นี่อันหนึ่ง
โอ้
ฝั่งนู้นเขาเป็นไงบ้างวะเนี่ย
เออเขาน่าจะ
ยังไม่มีใครตายใช่ไหม
เออถ้ามีก็จะเห็น fail out the world
Advancement free The End นี่คือเราต้องเป็นคนฆ่า Ender Dragon แบบ
ใช่เราต้องเป็นคน last shot
เว้ย
อ๋ออ๋องั้นงั้นกูรู้แล้วว่า Ender Dragon มาตายเพราะใคร
ตายเพราะ
อะไรวะ
เออลองเลื่อนชื่อขึ้นไปเอ้ยลองเลื่อนขึ้นไปดูชื่อดิ
ตายเพราะหมอมันตีหมอแล้วมัน
ไม่ก็มันตีกูไงมันสะท้อนเนี่ยมันสู้ทอนไม่ได้
ไม่ไม่คือช็อตเมื่อกี้พี่ลักกี้กำลังแบบเออ advancement free The End อ๋อเราต้องแล้วก็หายไปเลย
ไม่เขาเดินลงเดินเดินเดินลงไอ้นี่
เดิด
เดิด
เดิดเขาเดิดลงไง
เดิด
เดือดเดือดลงโอ๊ยกดผิด
พีสะเดิน
เอาแล้วเขาเข้าไปคุยอะไรกันในกลุ่ม
แล้วแล้วปีกเองอยู่ที่ไก่
มีคนตายเหรอเมื่อกี้
ไม่มันโดดลงไปข้างล่าง
เอา
อ่าเข้ากลุ่มหน่อยครับวัยรุ่น
ไม่ ป้าตายอยู่ไหน
สัตว์ไอ้เหี้ย
โดนผลัก
แล้วทำทางเหี้ยทำเดินไกลชิบหายแม่เหี้ย
แล้วทางแม่งคดเคี้ยวคดเคี้ยวเลย
วันร้อนๆกับนายลักกี้
แล้วใครแล้วใครมันทำน้ำท่วมด้านบนวะเนี่ย
ไอ้กาย
เอ้ารองเท้ากูหาย
เฮ้ย
ไม่พี่ปัน
ลักกี้มี blaze มี blaze powder เปล่าฝากว่าเอามาสองอัน
อยู่ข้างบน
ตัว
อยู่ข้างบนนู่นอ่ะเห็นปะ
ปันของพี่อยู่กับผมหน่อยนึง
น้อย
blaze powder
ปีกอยู่ที่เอง
ไปใน
แล้วแล้วพี่ปัน
เนี่ยรองเท้ารองเท้าอยู่นี่รองเท้าอยู่นี่
กล่องในบ้านสักคนบ้านลุงเบสน่าจะมีแต่ไม่ผ่านทางนู้นดีกว่าคนละทางเลย ขาดสองอันตอนเนี้ยถ้ามีก็ตี
นี่รองเท้าอยู่นี่รองเท้างี้
เอามาเอามา
จะตีต่อเดี๋ยวผมเดินไปบ้านลุง
ก็ถ้าอยากได้ยีไรท่าก็ตีได้
เอ้ยลักกี้บ้านเขาก็มี
ดาบ Netherite หาย
ไม่นะดาบหาย
ไม่ใช่ว่าอยู่ในกล่องเนี่ย
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องใส่ไปแล้ว
ว่าแต่เอาโล่มานี่มีไว้ประดับจริงๆนะ
โล่มันกันมังกรไม่ได้
ไม่มี
แต่มันกัน Enderman ได้
มีไว้เท่
ทำไมโล่ไม่กันตกที่สูง
อ่ะพี่ลงมาในน้ำพี่ลงมาในน้ำ
ลงมาในน้ำ
ไซมอนก็ได้
แล้วก็มีอันนี้มีอันนี้
และอันนี้คือหมดหมดยังหมด
ใช่ป่ะ
เอ่อมีมี End Crystal สองลูกอะ รอลักกี้เอา blaze powder มาให้อีกสองอันก็ได้อีกตัว
โอเค
แล้วเราจะตีอีกตัวเลยปะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอรอรอ blaze powder ถ้ามี
เพิ่งรู้นะว่ามันต้องใช้ blaze powder ด้วย
ก็ทำ Eye of Ender ไงเออมีใครมี Eye of Ender ป่ะล่ะทั้งนั้นอะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าถ้ามีสองอันก็ได้เหมือนกัน มันมันเป็นแงะตรงประตู
ทำอะไรวะใช่
เอ๊ะพี่ทำไมเราถึงไม่ทำไอ้นี่วะ ทำไมตอนเราขึ้นไปข้างบนทำไมเราถึงไม่เอาน้ำวางวางไอ้ข้างบนนั้นให้มันไหลลงมาเลย
เฮ้ยมีคนมีคนกำลังจะไปไอ้นี่ไป End City
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ปันปัน อย่าไป
ไปคนเดียวไม่มีใครเก็บของ
มันก็ไม่มีประโยชน์
เฮ้ยมีประโยชน์ดีอีเลท่ามันอยู่ใกล้
ๆกูว่าคลิปเนี้ยได้วันร้อนๆของกูเลยไอ้
วันร้อน
ร้อนจริงไอ้สัตว์กูแบบ
อากาศเลยทำไมแอร์มันร้อนจังวะพี่ลักกี้
นี่ไงชื่อคลิปไงนรกอะไรวะ
อ๋อนึกนึกว่าไอ้นี่
นรกระยะทางสั้นกว่าโลกแปดเท่าจริงเหรอ
ว่าแต่กันกันน้ำยังไงนะก็ยังท่วมข้างใน
เอา blaze rod ใช่ไหม
อ่าเอาเอาเป็น rod ด้วยก็ได้มา
โอเคนั่นหนึ่ง
ลักกี้น่าจะโดนน้ำดันลงไปในไอ้นี่แน่เลยเพราะน้ำมันไหลลงมา
คือคือคือมันมีสองเคสอะพี่คือถ้าสมมุติว่าไม่โดนน้ำไหลก็คือโดน Enderman ที่ผมตีตอนแรกเชิดเถิบเข้าไปอีกที
โดนน้ำไหลมา
คือมันมีมันเพราะว่าตอนตอนจังหวะผมตีอะมันใกล้ๆกับลักกี้พอดีเว้ยไม่ชัวร์ Enderman มันไปผลักหรือเปล่า
แต่โดนอะไรสักอย่างพาตกแน่ๆไม่ใช่พี่ลักกี้โดนตกเองเพราะว่าผมเห็นต่อต้านต่อตาผมเลย
เฮ้ยอะไรวะกูไม่มองกูไม่มอง
ต่อต้านต่อนาเลย
โอ้ย magma cube โอ้ยเวนเยอะจังวะ
เฮ้ย magma cube drop magma cube
ตอนหัวร้อนพูดถูกอ่ะ
สัตว์
อุ้ยขอโทษ
โอ้ย Endermite
ข้ามข้าม
ไอ้เหี้ย
อะทำไม warp ไม่ได้วะ
โอ้โหมาเยอะขนาดนี้มึงไปก่อม็อบไหมไอสัตว์มา
เฮ้ยเดี๋ยว
เยอะเกินแม่งแล้วประเด็นคือตัวเล็กมันก็มันก็ตีได้ไง
ทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้
ทำอะไรอะกาย
ผมชักจะเริ่มคิดถึง ม็อบ respawn แล้วนะครับ
จะทำโลกนี่น้ำท่วมเหรอ
พี่พลอยพี่พลอย
เสียวเสียวอ่ะ
พี่พลอยพี่พลอย
ฮะ
โลมืดไปหน่อยนะ
ทำไมวะ โลกมืดจังเลยนะ
โลกมืดจังเลย
ขอความสว่างนิดหน่อย
นักบินอวกาศเขาเป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่านักบินอวกาศบินได้จริงหรือเปล่า
เย่
ถึงยังป่านนี้น่าจะถึงกันนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
ไม่อันนั้นถึงแน่แต่คนบิน
กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าปลาเข้าประตูแล้วก็ปลาออกมาดีไหมให้มัน unlock ไอ้ remote gateway
เออคานไปดีกว่า ปลามันเสี่ยง ใช้ trapdoor ผมยังรอ blaze powder อยู่
แป๊บนึงดีครับเดลิเวอรี่กูตายเดินสองรอบไปเนี่ยเดินจนเบื่อเนี่ย
เดินให้ช่ำชองเส้นทาง คุณรู้จักคุณรู้จักเกมนี้เปล่าอะไรนะ Death Stranding
โอ้
เป็นยังไงครับ
ได้
คุณจะไม่ตาย
อันนี้ก็ Death Stranding อยู่ดีก็ตายไป
ก็ Standing อยู่เฉยๆแล้ว Death ไง
ถ้ากูตายก็หยาบเหมือนกันนะไม่นอนเตียงก็
ไม่ต่าง
อยู่ดีๆเกาะก็สว่างขึ้น
ปอหายไปไหนแล้ว
วิ่งตรงมา
ดูรวยเนาะดูรวยเนาะเดินไปทางไหนกูก็เจอแต่เหล็กต่อไอ้เหี้ยคิดว่าเกม
ก็ปกติเนี่ย
ฟาร์มเหล็กแค่หนึ่งฟาร์มก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพมากๆ
ไซมอนเลี้ยวขวา
เฮ้ยท่านประธานมาแล้ว
ทำอะไร
ถ้าเจ็ดฟาร์มมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะ
ขวา
ประธานมาแล้ว
เก้าเลยดีกว่า
เก้าเก้าพี่ปะ
เฮ้ยมาตีมัน
กูไม่ได้
เขามองหน้ามันปล่อยปัน
ปล่อยปันคืออะไร
ปล่อยปิงปัน
ใครมีเตียงไหมกูกูขอนอนใน The End เลยได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ขอนอน The End เลยได้ไหมกูไม่อยากเดินกลับ
แล้วแล้วเมื่อกี้ตอนตอนที่เดินมาเธอไม่เอาเตียงมาด้วย
เออปันปัน
ว่า
จะเกิดเหตุการณ์สลดมากเลยเว้ยถ้าสมมติว่าเขาเดิน
พร้อมยัง
ในเนี้ยแล้ว
เอาเลยหมอ
ลวงโลกตายพร้อมกับไข่ Ender Dragon
ท่านประธานในพิธีจะเปิดแล้ว
ไม่
เดี๋ยวอารีนายืนดูใกล้ๆนะ
เอาเก็บเอาไว้ใน Ender Chest ก่อนไหม
จะได้รู้ว่ามังกร
ไซมอนมี Ender Chest ปะล่ะ
ไปแล้วเว้ย
เขามีเขามีเขามี
เออมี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 
ใส่ใส่ Ender Chest ไว้
เก็บเก็บไว้ใน Ender Chest เลย
เดี๋ยวหาย
ไม่มีไม่มีใครยืนดูใกล้ๆเลย
กูไม่ยืนแล้วกูขออยู่ในแพลตฟอร์มแล้วกันนะ
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะหนูขอทิ้งตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนพวกพี่ตีกันเลย
ทิ้งตัวเลย
จะเลี้ยว
ทิ้งตัว
ที่เหลือก็หา
เคยกลับไปทีแล้วโผล่สปาป่ะ เรายิงมาตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมตอนที่มันยังเป็นอย่างนี้อยู่หรือมันยิงไม่เข้าวะ
อ่าถ้ายิงมันจะแตกแล้วก็ต้องทำใหม่หมอ
เอ้า
เออได้อยู่
ดีนะยิงไม่โดน
ได้อยู่ได้อยู่
ยิงไม่โดนไม่งั้นเรียบร้อย เฮ้ยเอาอะโอ้ยังแม่นยังแม่นยังแม่นโอ้ย
เอาว่ะทำทองเชี่ยวชาญนะ
เอาบอยบอยไม่โดนโอ้โหเจอแต่น้ำพี่ได้แต่น้ำ
อันนี้มันระเบิดยังวะเนี่ย
อันนี้ยังในลูกกรงเนี่ยยิงว่า
มีตรงสองอันเนี้ยสองอันหลังอ่ะ
เอ้ยไม่เข้าเว้ย
ไส้ยิงมังกร
เออโดนแล้วเหมือนไส้เหมือนไส้มังกรว่ะเอาว่ะเอ้ยมันยิงกูนี่หว่าเฮ้ยไม่โดนหรอก ไอ้ลูกบนนั้นยังไม่โดนเลย โดนนี่สวยสวย
เฮ้ยอ่ะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วเปล่าวะ
กงนึงว่า
ไอ้ไอ้บนไอ้บนเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันไม่มีเส้นละ ยิงดักหน้ายิงดักหน้ายิงดักหน้า
กลายกลายไปทะเลาะ Enderman
ยิงดักหน้า
โอ้ย เอ้าทำไมตักได้แต่น้ำ น้ำน้ำแม่งพุ่งออกพุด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 ๆโอ้ย
น้ำล้วน เอ้ยมังกรยิงดักหน้า
เฮ้ยเนี่ยมันมีเหลืออันบน
มีมีเหลือ
มีเหลืออะไรมีเหลือ
มีเหลือ
อันไหนเหลือวะทำไมไม่เห็น
ทำไม Enderman เล่นนะ
อันอันนี้อ่ะอันตรงทิศไหนวะ
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
ทิศ south อะครับ
Enderman เล่น
อันที่อันที่เราลงยิงกันอยู่อะครับ
นั่งตี Enderman
อ๋ออันบนนั่นเหรอ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
อันบนนั้นยิงยาก
กินน้ำ
มันสูงอะน่าจะโดนอยู่นะ
เซิร์ฟนี้มันปรับการมองเห็นระยะเท่าไหร่วะ
โอ้ย
สิบสิบ
ยิงยากมากยิงไงให้ย้อยพอดีวะ
โดนยังวะ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยผงกัญชาเต็มเลยผงกัญชาเต็มเลยเก็บเก็บเก็บ
โดนยังวะน่ะมันมันยังมีจริงเหรอวะทำไมมันไม่โดนสักทีอะเฮ้ย Enderman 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 เล่นกูแล้ว
เอ้ามีคนเจอ city
อ้าวเขาเจอ city กันแล้วอ่ะ
Enderman เล่นกูแล้ว
ก็เขาจิ้งชิงไปตั้งแต่แรกเลย
เขาเล่นบินกันไปแล้วไง
ตัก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 อ่ะ
ผมไม่มีไอเนี่ยผมไม่มีไอธนูลูกธนูสักเท่าไหร่แล้วอะคือไม่มี
ตาตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน
ฮะอยู่นี่
เออพี่มีไหนเนี่ย
โอ้ยยิงยาก
เฮ้ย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 โยนธนูให้สไลด์ว่ะ
ปงปง
ก้อนปง
นะ
นี่อย่างแม่นอย่างแม่นมังกรสตันโอ้
เก็บของเก็บของ
โอ้ย
ดักหน้า
เต็มหน้าเลย
โอ้โหเลยแหวะ
หมดแล้วอ่ะ
โดน
ใครได้
เฮ้ยตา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 ย
บอสได้โอ้โห
ตายตาย
ฮะได้เหรอทำไมไม่เห็นชื่อวะ
บอสได้ก็บอกบอสตีตัวที่สามตัวที่สอง
อ๋อเออว่ะเออว่ะเออว่ะอ๋อเออใช่เออชื่อไม่ขึ้น
ว้าว
เฮ้ยปีกอยู่ไหนปีกอยู่นู่น
หยิบแล้วผมหยิบไปแล้วบ๊ายบาย
ลักกี้ระวังกี้ระวัง
แก๊สเกียร์ผม
กลับบ้านไปแล้ว ถามว่ายน้ำเลยเหรอ
มีตัวไหน
ว่ายเลยว่ายว่ายหนีว่ายหนีว่ายหนี
มันไล่ใคร
ปีกแล้วว่ายหนีว่ายหนี
ไล่ใครไม่รู้ซัด
อะไรนะ
แต่
จำทางกลับกันได้ปะ
ฮะ
จำจำจำไม่ได้
โอ้ยเชี่ย
อะไร
โดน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 
อะไรวะ
เมื่อกี้ดูในน้ำ
ใช้ดาบไฟ
อะไรวะเนี่ย
ร้อนแรงไอ้ปอปอ
บีบอยอ่ะบีบอย
เดี๋ยวนะไซมอนไซมอนกับ
ท่าสองพัน
ปันไปแล้วต่อ
ใช่เขา
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ
ก็ปอปอเป็นฟินส่วนเขาเป็นเจ
เฮ้ยใครเปิดร้านน้ำวะ
ไข่มังกรอยู่ไหนครับอยากทำ advancement
ไม่รู้
ไม่ให้ครับไม่ให้
เฮ้ยใครเปิดร้านน้ำวะ
ห้า diamond ครับห้า
เต็มเลย
ผมเองอ่ะมันมันคลิกขวาแล้วมันบึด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 ออกจากตัวของมันเต็ม
ฮะ
เปิดร้านน้ำ
มังกรอยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ในซิตี้
อยู่
ฮะ
แล้วมึงไป
เฮ้ยมีคนเจอ
มันไปกันแล้ว
ไม่
เอาไปบ้างดิรออะไร
หมอรู้ว่าหมอจะเอาไอ้อีไลท่าเมื่อกี้ที่หมอยิงไป
หมดแล้วเหรอ
ได้นะ
อ๋อตกใจ
ไหน
แต่
อยู่ในตัวผมนี่แหละ
แต่เราจะแยกกันไปแบบเอ้ยไม่ใช่เราจะไปด้วยกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไปไปด้วยกันก็ได้พี่เดี๋ยวไปหาอันใหม่ดีกว่า
ไปไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเราจะไปกันตอนนี้เลยไหม
ไปตอนนี้เลยก็ได้ไป
ไม่ได้พก sugar cane มาแต่มี gunpowder อยู่
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยรู้ป่ะสิ่งที่ถูกต้องเราต้องทำอะไร
ว่าไง
ไปใกล้
สำหรับวันนี้เราขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกัน part หน้าหาปีกัน
บ๊ายบายครับ
กายมีคนวิ่งตาม